All New Corolla Altis S Sport White Perfect Derm White Essence จาก L'Oréal Paris Dove Hair Care วิตามิน
แขกรับเชิญของดิฉันวันนี้นะคะเขาเป็นสุดยอดพิธีกรและเป็น entertainer ค่ะเวลาร่วมงานกันนะคะเขาชอบมีของกินที่เอามาบำรุงบำเรอดิฉันเสมอและที่สำคัญมันอร่อยมากเหลือเกินผู้ชายคนนี้นอกจากจะสร้างเสียงหัวเราะสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนแล้วนะคะวันนี้เขาจะมาเสิร์ฟความสุขให้กับเราถึงรายการกาละแมร์ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้าเน็กเกษเศรษฐสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาค่ะ
ทุกวันที่ผ่านมาจากไม่เคยเห็นค่าวันนี้เธอบอกว่าฉันโคตรโดน ทุกทีที่ผ่านไปจากไม่เคยสนใจ วันนี้เธอบอกว่าฉันโคตร
อะไรอ่ะคุณหิ้วอะไรมา
ไข่พะโล้
อุ้ยตาย
แต่ต้องบอกก่อนว่ายังกินไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ต้องไปอุ่นอีกสัก 2-3 วัน คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนี้ชอบไข่ดำๆนะฮะ
เหรอ
คือไข่พะโล้ดำๆเนี่ยเธอชอบมาก
ชอบ
ตอนนี้เนี่ยมันทำได้ประมาณ 3 วัน
อ๋อเหรอ
ซึ่งมันยังดำไม่พอมันยังเป็นสีน้ำตาลแล้วถ้าจะดำแบบที่คุณชอบเนี่ยดำและเหี่ยวด้วยเนี่ย ต้องน่าจะสักประมาณอีกสัก3 วันอดใจรอ
7 วันกินได้เลย
ใช่
ช่วงนี้ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้ววันที่7ก็อุ่นเลย
โนโนอย่าใส่ตู้เย็นอุ่นทุกวัน
ดิฉันต้องอุ่นทุกวัน
อุ่นทุกวันและไม่ต้องเติมน้ำด้วยเพราะว่าเราไม่กินน้ำอยู่แล้วเรากินไข่
นอกเหนือจากว่าเขาทำไข่พะโล้เก่งแล้วค่ะคุณทำเองถูกต้องไหม
ครับ
เราไม่เคยรู้เลยว่าคุณเป็นคนทำอาหารอร่อยจนเมื่อคุณเอาไข่พะโล้มาให้เราอะ
คือบ้านผมเนี่ยเป็นตระกูลต้องคำสาป
ยังไงอะ
ลูกชายเนี่ยมีหน้าที่ทำกับข้าว
เหรอ
ไม่รู้ว่าในชั้นบรรพบุรุษใครเป็นคนกำหนดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมพ่อปู่พี่ชายก็จะเข้าครัวแม่แล้วก็บรรดาญาติหญิงก็จะดูทีวีแล้วก็รอกิน
คุณสมบัติที่ผู้หญิงอยากได้นะผู้ชายทำกับข้าวได้อะ เฮ้ยจริง
มันควรจะเป็นหน้าที่ของผู้หญิงหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยไม่ผู้หญิงสมัยนี้ก็ทำงานมีงานต้องเยอะที่ต้องทำกับข้าวไปอะดีแล้ว
จริงนะผมรู้สึกเจียมเนื้อเจียมตัวยังไงก็ไม่รู้
จริง ใช่
นั่นแหละผมก็เลยทำกับข้าวตั้งแต่เด็ก
ไม่เป็นไร เราจะหาเลี้ยงเราพ่อเองนะ
ๆได้จ้ะแม่เดี๋ยวพ่อทำกับข้าวรอนะ
ดีจ้ะพ่อจ๊ะ วันนี้เมื่อรู้ว่าเขาเก่งขนาดนี้แล้วเราอยากให้เขาทำอาหารให้เรารับประทานจังเลยอะ วันนี้คุณมีเมนูอะไรที่อยากจะเข้าบ้านดิฉันมาคุณก็โชว์ซะหน่อยไหมอะ
ทุกครั้งที่มีโอกาสทำอาหารออกรายการโทรทัศน์เนี่ย ไข่ยัดไส้จะทำบ่อยมาก
อ๋อเหรอ
เหตุผลก็คือว่ามันเป็นสูตรที่อร่อยถูกปากคนส่วนใหญ่และมันมีขั้นตอนในการทำที่สนุกแต่วันนี้นี่จะเป็นการทำออกโทรทัศน์ครั้งแรกเลยเป็นสูตรลับซึ่งผมบอกได้เลยว่าวันดีคืนดีถ้าเกิดผมขับรถไปแล้วประสบอุบัติเหตุเกิดเป็นง่อยขึ้นมา
ฮะ ฮะไม่สิ
ไม่สามารถเป็นพิธีกรได้เนี่ยผมจะทำสิ่งนี้ใส่กระปุกขาย
อ๋อถ้าสมมติจะต้องทำมาหากิน
ใช่
ไม่ใช้ปากแล้ว
ใช่
คุณจะใช้สิ่งนี้ทำมาหากินต่อไป
นั่นก็คือน้ำปลาหวานที่กินกับมะม่วง
เฮ้ย
สูตรนี้เนี่ยผมได้จากท่านย่าของผม
คุณคะเห็นเขาสภาพหนังหน้ากริยาท่าทางแบบนี้ เขามาจากต้นตระกูลปาลกะวงศ์ณอยุธยาทีเดียว
เชื่อไหมคุณเถลิงนามสกุลผมทำให้ผมดูกระจอกลงเรื่อยๆ ว่าผมไม่เหมาะกับราชนิกุลนี้เลยนั่นแหละนี่คือน้ำปลาหวาน
ที่ท่านย่าของคุณได้ประทานสูตรมา
ประทานสูตรมาเลยก่อนจะสิ้นลมเป็นแบบเขียนอยู่ในหนังสมุดข่อยเอาไปสืบทอด
เฮ้ย วันนี้เราจะได้รับประทานน้ำปลาหวานสูตรท่านย่าตระกูลปาลกวงศ์ณอยุธยาโดยฝีมือของพ่อนะจ๊ะ
ไปที่ครัวกันเลยไหมล่ะ
เจอจ้ะพ่อจ๊ะ
ต้องบอกว่า ไม่มีใครเคี่ยวน้ำปลาหวานในเสื้อสูทหรอกเพราะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดอะไรเดี๋ยวเก็บมาให้โอเค
เอาถอดเลยจ้ะพ่อ มานี่
โอเค ใช่เลย มานะขออนุญาต
ดีเขารู้จักวิธีการเก็บเสื้อของเขาเราไม่ต้องยุ่ง
โอเค น้ำปลาหวานเนี่ยผมขออธิบายสมบัติทางยาของมันก่อน น้ำปลาหวานเนี่ยมันคือน้ำปลาหวานที่ไว้กินกับผลไม้
กินกับมะม่วงว่าง
มันเป็น appetizer เป็นของว่างแบบไทยๆเขาเรียกว่าม้าห่อ ม้าห่อคืออะไรก็ตามที่เป็นน้ำปลาหวานเกี่ยวกับผลไม้จริงๆไม่ใช่แค่มะม่วงนะบางคนอาจจะไม่รู้ว่ากินกับส้มชมพู่ฝรั่งอะไรพวกนี้ก็ได้แต่ที่นิยมที่สุดก็คือมะม่วงและมะม่วงที่เหมาะแก่การกินน้ำปลาหวานที่สุดท่านผู้มีเกียรติครับผมเขาแนะนำมันเดือนเก้า
ชมพู่ ได้ มันเดือนเก้า
ใช่
คืออะไรอ่ะเฮ้ยไม่เกิดมาไม่เคยได้ยินเลย
มะม่วงมันเดือนเก้าเนี่ยเป็นมะม่วงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากแล้วก็มีรสชาติเมื่อผสมกับน้ำปลาหวานแล้วอร่อยที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีมะม่วงข้าวของต่างๆในวันนี้เนี่ยอยู่ดีๆทีมงานเราจะมาเตรียมก็ไม่ได้ไม่ถูกใจน้าอีกคุณต้องไปจ่ายตลาดเองอย่างนี้
คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องมาซื้อส่วนประกอบก่อนวันนี้มีไปมาช่วยหิ้ว
ครับ
ส่วนประกอบต้องมีหอมเลย โลละ30อ่ะจ๊ะโลนึงมีขนาดไหนพี่
แล้วทำไมน้าต้องทำให้พี่แม่กินด้วย
ก็ทำให้เขากินหน่อยอันนี้ทำไมเรา <laughs> ทำเขี่ยๆ
ก็อยากรู้ที่มาที่ไป
เราหึงพี่เหรอแล้วก็เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาพริกแห้งด้วย 5 บาทโอเค กุ้งแห้งตั้งนี้เลยเดี๋ยวนะ ใส่กุ้งแห้งประมาณนี้โอเคแล้วเคล็ดลับคือมันมีกุ้งแห้งมันต้องมีกุ้งแดงๆด้วย
อ๋อนี่ประดับประดา
ประดับประดานี่โรยๆประเด็นสำคัญที่หายากคือไอ้น้ำตาลนี่แหละนี่เลยนี่เขาจะมีแบบว่าเป็นของพื้นบ้านนะเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นตอกอ่ะ ทำเป็นแบบ แล้วก็มาเทใส่พิมพ์นี่หูน้ำตาลมะพร้าวของแต้ๆเลยอันเนี้ย6 ถุงอันนี้ก้อนหนึ่ง เราขาดพริกขี้หนูสดน้ำปลาแล้วเราก็ขาดมะม่วง อันนี้มะม่วง
อ่า
อันนี้น้ำปลาหวาน ครบละ
หอมพริก
เดี๋ยวคุณพัชรศรีเมียรักจะได้กินมะม่วงน้ำปลาหวาน จิ้มจกกัน
อร่อยโอเค
สนุกสนาน ไปทำกัน
เดี๋ยวนะ เวลาคุณไปไหนคุณต้องมีลักยมไปด้วยตลอดเลยนะนี่มาคนเดียวนะนี่ไปมาคนเดียวจริงๆต้องมีเอกกี้อีกคนนะ
นั่น มีเอกกี้เอกลินน้องไปนี่เป็นทายาททางพิธีกรของผมเอง
เออ เหรอ
เป็นเด็กปั้นของผมเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทายาทอสูร
ทายาทอสูรถ้าผมตายไปก็จะขึ้นทำหน้าที่แทนผม
เออ โอ้ยมีหน้ามันจะลอบฆ่าน้าตลอดอะ
<laughs>
<laughs> นี่คุณทำอะไรซอยหอม
ซอยหอมระหว่างนี้นะตอนนี้เนี่ย
น้ำลายไหลแล้วอะ
ผมเตรียมน้ำตาล
อ่า
ซึ่งเป็นน้ำตาลมะพร้าวขั้นตอนแรกเนี่ยเอาน้ำตาลเนี่ยมาละลายน้ำ
อ่า
โอเคผมจะไม่บอกสัดส่วนนะเพื่อยังคงความลับของท่านย่าต่อไป
โอ้โห
พอระหว่างที่เรารอน้ำตาลได้ที่เนี่ย
อ่า
คือน้ำตาลได้ที่เนี่ยคือน้ำมันออกระเหยไปบางส่วนแล้วเราก็จะมาจัดการกุ้ง คือเหตุผลที่ต้องตำเนี่ย เราเพื่อให้ตัวกุ้งเนี่ยมันแหลกเพื่อให้รสชาติของกุ้งเนี่ยมันสามารถ
อ๋อ เอามาอีกมา
เหมือนทำละลายได้ในน้ำตาลได้ดี
โอ้ยเดี๋ยวนะฉันขอถอดให้ฉันก่อนนะ
โอ้โหเอาไว้เอามันไว้ เอามา
นิกกี้เก็บไว้ไหนนะ
ทางนู้นครับโอเค ตามไปอ่ะโอเคมาตามมา พอละ
ขอเหรอ
เนื่องจากไม่มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยืนเป็นสักขีพยานเนี่ยเราจะทำแบบคร่าวๆแล้วกัน
เออ เอาเลยเอาเลย
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเมื่อน้ำตาลได้ที่แล้วได้ที่คืออะไรคุณจะสังเกตว่ามันจะมีความใส
อ่า
จังหวะการเดือดมันจะดูหนืดกว่าตอนที่คุณเริ่มตั้ง
อ่า
ให้คุณเอากุ้งที่ตำแล้วเนี่ยลงไป
อ่าอ่า
เราตอนนี้เราต้องการน้ำเชื่อมรสกุ้ง
อ๋อ
เคล็ดลับการทำอาหารเนี่ยขั้นตอนก่อนหลังเนี่ยสำคัญ
อืมอืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าขั้นตอนก่อนหลังถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะไม่ได้รสชาติที่มันควรจะเป็น
อืม อ่าอ่า
ตอนนี้น้ำเชื่อมเนี่ยควรจะเป็นน้ำเชื่อมรสกุ้งก่อน
อ่าอ่า
เพื่อเรียกรสกุ้งออกมาให้อยู่ในน้ำเชื่อม
อ๋อ
ระหว่างนี้จริงๆแล้วเราต้องใส่เยอะกว่านี้นะอันนี้เป็นตัวอย่างในการทำถ้าแบบว่าซีเรียสจริงๆนะก็ต้องมีการช้อนฟองทิ้ง
อ๋อ
ช้อนฟองทิ้งเพื่อให้ตะกอนเพื่อให้น้ำปลาเนี่ยมันดูสวย
โอ้ อ่าอ่าให้มันดูใส
เป็นสีอำพันน้ำตาลอะไรอย่างงี้แต่โอเคกุ้งนี่เราเตรียมมาอย่างดีสะอาดแล้วโอเค
เออเออ
จากนั้น
อ่าทำอะไรต่อ
โอเคเมื่อเราได้น้ำเชื่อมรสกุ้งแล้วนะ
อืม
ทีนี้เราก็จะประเคนบรรดาส่วนผสมลงไปเลย
จ้ะ
ใส่หัวหอมที่เราซอยแล้วลงไป ใส่เลยระวังความร้อนนะใส่ไปคนใส่หมดเลยใส่ไปคนไป
ใส่หมดเลยเหรอ ใส่ไปคนไปด้วยว่ะ
ใส่ไปคนไปโอเค ไหนดู โอเค ดี
หอมแล้วเนาะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสักพักหนึ่งเนี่ย คุณจะไม่เห็นว่ามันมีหอมอยู่ในนี้เลย
มันจะละลายเลยเหรอ
มันจะละลายหายไป
เหรอ
และน้ำในหอมเนี่ยมันก็จะเพิ่มปริมาณแล้วหอมมันก็จะกลายเป็นอะไรใสๆบางอย่างผมมีพริกอยู่3ชนิดด้วยกัน
เออมีอะไรอ่ะ
คือพริกขี้หนู พริกขี้หนูเล็กๆปกติและพริกขี้หนูที่เป็นพริกขี้หนูใหญ่ขึ้นมาผมไม่รู้ว่าผมใช้คำถูกหรือเปล่านะพริกขี้หนูและพริกขี้หนูที่ใหญ่กว่าพริกขี้หนู
แล้วก็พริก ใหญ่ ก็นี่เป็น พริกแม่หนูมันมั้ง
นั่นแหละเหตุผลก็คือว่าอันนี้เอารส อันนี้เอาสีส่วนพริกแห้งเนี่ยเอากลิ่น
แล้วนะ อ๋อก็เลยต้องใช้ พริก3อย่าง
ใช่แล้วเราก็หั่นหยาบๆลงไปโอเค
นี่ในระหว่างการทำอ่ะฉันมีปัญหามาทายด้วย
เชิญ
จังหวัดอะไรที่หมูชอบ
เดี๋ยวนะ คืออะไรเดี๋ยวนะไม่
จังหวัดอะไรที่หมูชอบ
จังหวัดต้องตอบนะจังหวัดอะไรที่หมูชอบหมูชอบนครปฐมเขามีฟาร์มหมูมากมาย
ตอบ อะไร จัง ไม่ใช่ยอมไหมยอม
ยอม
ลำพูน
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ลำมันพูนไง
เสร็จมันจนได้ จังหวัดอะไรไม่มีกระเทียมกิน
กระบี่ไร้เทียมทาน
โอ้ยอะไรอ่ะ
ขอเชิญพบกับดีว่าของเมืองไทยคุณเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
พี่ไม่รู้จะหาเงินไปทำอะไร เลี้ยงผู้ชายเหรอ
ไม่นะ
เคยนะ
เอาเคยเหรอ
ถ้าจะต้องมีผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นต้องมีเครื่องบินเจ็ตเป็นของตัวเองอะ
ฮ่า จังหวัดอะไรมีแต่เนนจังหวัดอะไร
จังหวัดนี้มีแต่เน้นมีแต่เน้น
จังหวัดมีอะไรมีแต่เนน
มีแต่เน้นมีแต่เน้น
มีเนนมีแต่เนนหมดเวลาพระเยา พระเยามีแต่เนน
จังหวัดอะไรชีชอบอ้อนพระ
ชีชอบอ้อนพระ ชีชอบอ้อนพระอุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
สงขลา
จังหวัดอะไรสัตว์เลี้ยงเยอะจังหวัดอะไรสัตว์เลี้ยงเยอะ
สัตว์เลี้ยงเยอะสัตว์เลี้ยงเยอะ
จังหวัดอะไรสัตว์เลี้ยงเยอะ ยอมไหมยอม
นครราชสีมาเพราะว่าราชสีมาที่นครเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่จริงราชสีมาที่นครเลย
มีตัวเดียวมีตัวเดียวไง
จริงว่ามีตัวเดียว
มีตัวเดียว จังหวัดอะไร
มา
ไป
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยบ้าจังหวัดอะไรอ่ะ
ยอมไหมยอมไหม
โอเคยอม
เพชรบุรี
เฮ้ยมันเป็นสัตว์อะไร
เพชรไงเพชรบุรีจังหวัดอะไรผีเยอะจังหวัดอะไรผีเยอะ
อ๋อเพชร ผีเยอะผีเยอะ
จังหวัดอะไรผีเยอะ อะไรวะ
ผีเยอะ ผีเยอะอะไรอะผีเยอะ
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไรผีเยอะ
ผีเยอะผีเยอะเดี๋ยวนะผี
ยอมเปล่ายอมเปล่า
สิงห์บุรีเนี่ยสิงห์กันทั้งจังหวัดเลย
โอ้ยตอบถูกอ่ะ
เอ้ยถูกสักที ระหว่างนี้อ่ะผมใส่พริกแห้งลงไปละ
เออเหรอ
โอเคเหตุผลก็คืออ่ะนะเหตุผลก็คือ
โอ้ตายเหนื่อยใช่
เอานะ
ฮะ
ไอ้แล้วการละเล่นไร้สาระเมื่อกี้มันจบลงแล้วเหรอ
มันจบเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ผมโคตรดีใจเลยอ่ะ
โอ้ย
คุณเห็นไหม
เออเออ
หอมเริ่มหายไป
เออใช่
เห็นไหมเคี่ยวซะจนทุกอย่างมันเป็นสีเดียวกัน
งวดเลยอ่ะงวดเลยฮะมันเหนียวเหนียวเลยป่ะ
มัน ไม่เชิงว่างวดคือทุกอย่างมันจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันน้ำตาลเนี่ยมันจะหลอมทุกอย่างรวมกันแล้วก็เราก็จะเอาขี้พริกแห้งออก
ไอ้พริกใหญ่ๆอ่ะออก
ใช่ไอ้พริกแห้งแบบนี้ออกเพราะว่ามันเป็นสูตรลับเราเอาแค่กลิ่นมันความยากที่สุดของการทำน้ำปลาหวานคือความพอดีของการเติมน้ำปลาว่าแค่ไหนถึงจะอร่อยเค็มมากไปไม่อร่อยเค็มน้อยไปก็ไม่อร่อยมันต้องมีตรงกลางที่สุดและที่สำคัญก็คือว่าตอนเราเติมเนี่ยมันร้อน
ก็เดือดปุดๆอยู่อย่างเงี้ย
ใช่มันร้อนแล้วน้ำตาลที่เดือดเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่สูงมาก คุณจะต้องชิมตอนมันร้อนๆด้วย
ว้าย
ชิมตอนมันร้อนๆด้วยเพราะว่าถ้าเติมตอนเย็นๆมันก็จะไม่เข้ากัน
เออใช่
อันเนี้ยต้องใช้ประสบการณ์ต้องชิมรู้ว่าตอนร้อนเนี่ยมันเค็มขนาดนี้ตอนเย็นมันต้องพอดี
โอ้ตายละ เพราะ
โอเค แม่เหนื่อยๆสักอึกก่อนไหมล่ะ
ไม่ พ่อกินใส่น้ำแข็งปะล่ะเออ
<laughs> เออ
คุณไม่ต้องมีตวงเติงเลยเหรอ
ไม่ต้องเลย
ความรู้สึกเลยเหรอ
เออใส่ไปก่อน
นี่ไง
ใส่ไปก่อน แล้วทีนี้เราก็ต้องมาเริ่ม
ถ้ามันเค็มไปก็ใส่น้ำตาลเพิ่มเหรอ
ไม่ได้เค็มไปคือเจ๊งเลย
อ้าวเหรอ
เพราะคุณจะต้องไปเริ่มทำละลายใหม่อะไรอีกหรือเปล่าวะ
เออใช่
เขาเรียกว่าสัดส่วนมันไม่ได้ หนังชีวิตมากตอนนี้
ร้อนเนาะ
อย่างตอนเนี้ย
เป็นไง เป็นไง
ยัง
เหรอ
แม่
ฉันเหรอ
ร้อนหน่อยนะเคล็ดลับการชิมของร้อนคือใช้ฟันเดี๋ยวทำให้ดู
ฉันต้องชิมเนาะ
คุณเป็นคนไม่ทำอาหารใช่ไหม เนี่ยใช้หลักการชิมของร้อนไม่ว่าร้อนเป็นลาวาขนาดไหนคุณจะกินได้ต้องใช้ฟัน ลองดู เนี่ยใช้ฟันกัดเหรอชิ้น แล้วก็ถือซื้อเข้าไป โอเค เห็นไหม
โอ้ยโคตรอร่อยอะ
เดี๋ยว แต่มันต้องอีกนิดใช่ไหมมันต้องอีกนิดมันต้องอีกนิดนะ
เฮ้ย เออ เฮ้ยแต่มันอร่อยเฮ้ย มันครบทุกอย่างเลยอะ
มันต้องอีกนิดมันต้องอีกนิดมันต้องอีกนิด อีกนิดเดียว โอเคอยู่
เออพอ วิอร่อยอะ
แล้วตอนนี้ก็แค่รอให้ทุกอย่างเข้าที่ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษครับนี่คือน้ำปลาหวานสูตรท่านย่างผมเรียบร้อยแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้าเน็กค่ะ และแล้วในที่สุดก็ออกมาเป็นน้ำปลาหวานถ้วยนี้
ตอนนี้พอเย็นได้ที่แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความเหนียวคีบไอ้พริกแห้งออกไปก็พร
ก็จะเหลือเป็นอย่างนี้เล้ย
อมกินอันนี้ชิ้นผิวๆของแม่จ๊ะ
อ๋อขอบคุณจ้ะพ่อจ๋า ตักเลยนะจ๊ะ เป็นคนชอบกินเนื้อมันด้วยอ่ะ
เป็นหนึ่งในความภูมิใจของผมไม่กี่อย่างในชีวิตจริงๆที่ผมมีสูตรน้ำปลาหวานโคตรอร่อย เวลาผมทำให้ใครชิมนะผมไม่รอให้เขาชมเลย อย่างคุณใส่ปากผมจะถามเลยอร่อยนะเพราะมันอร่อยจริงๆคุณผู้ชมให้ตายเลยมันอร่อยจริง
อร่อยจริง
ๆเป็นหนึ่งในไม่กี่อย่างในชีวิตที่ผมอย่างที่บอกผมมีความสุขมาก ใครได้ไปกินก็อร่อย เนาะ
เฮีย คุณทำอะไรได้อีกไหมอาหารอะ
แปลว่าผมคงต้องทำมาทำเรื่อยๆอย่างนั้นนะเหรอ
มากมายเลยใช่ไหม ใช่ใช่มีเมนูอะไรอีกก็มาทำ
ทำไมคุณไม่ติดต่อหมึกแดงหรือปิ่นโตแถวเล็กเป็นกิจลักษณะเลยฮะ
บอกเหตุผลไหม เพราะพวกนั้นอะ เรารักเขาไม่เท่าคุณไง ขอบคุณนะเน็กค่ะที่มาทำอาหารให้เราได้รับประทานกันในวันนี้นะคะแล้วก็บอกสูตรเด็ดเคล็ดลับน้ำมะม่วงน้ำปลาหวาน
โหยผมยังซึ้งประโยคเมื่อกี้อยู่เลย
ขอบคุณที่มาทำให้เรากินนะคะ
ยินดีเสมอ
ขอบคุณค่ะพ่อคะ
ขอบคุณจ้าแม่จ๋า คุณผู้ชมในกาละแมเนี่ยจะได้ชิมฝีมือของผมกันทุกคนเลยเรามีมะม่วงมากพอเรามีน้ำปลาเป็นหม้อๆเลยเดี๋ยวเรากินกันทั่วๆเลยเนาะ
เย้ กินน้ำปลาหวานขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปออกกำลังกายสักนิดนึงนะจ๊ะพ่อจ๋า2 นาทีเท่านั้นนะจ๊ะพ่อ
ได้
ช่วงนี้พ่อก็พุงย้วยแล้วนะจ๊ะพ่อจ๋า
ไหนอะไรคือพุงอะไรคือพุงอะไร
พ่อ โอ้โห
พุงอะไร เสื้อมันขาวเอาอะไรมาพูด
ช่วงหน้าเบิร์นออกนิดเดียว2 นาทีเท่านั้นแหละค่ะ
โอเค2 นาที
ทุกทุกวันที่ผ่านมาจากไม่เคยเห็นค่าวันนี้เธอบอกว่าฉันโคตรโดนทุกทุกทีที่ผ่านไปจากไม่เคยสนใจ วันนี้เธอบอกว่าฉันโคตรแนวก็เลยทำตัวไม่ถูก